การสมรสระหว่างคนไทยกับคนต่างชาติ โดยจดทะเบียนสมรสกันที่ต่างประเทศ โดยไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานทูตหรือกงสุลไทย ไม่ถือว่าเป็นการจดทะเบียนสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การหย่าโดยความยินยอม แม้ว่าจะได้ทำเป็นหนังสือคำร้องยื่นต่อกรมการอำเภอ ลงลายมือชื่อคู่สมรสทั้งสองฝ่าย มีพยานลงลายมือชื่อด้วยสองคน โดยไม่ได้ทำการจดทะเบียนหย่า การหย่านี้ก็มีผลสมบูรณ์ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกร้อยสิบทับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ